สวัสดีครับคุณผู้ชมมิสเตอร์มันนี่พึ่งน้อยใจดีกับรายการ Money For Fund กลับมาพบกับคุณผู้ชมพร้อมวิธีการใช้กองทุนรวมเพื่อต่อยอดเงินออมให้คนไทยทุกคนได้มั่งมีสีสุขกันทั่วหน้าครับ หลังจากที่มิสเตอร์มันนี่ตลอนพาคุณผู้ชมไปหาคนไทยในหลายพื้นที่ทั่วประเทศไทยขึ้นเหนือล่องใต้เพื่อช่วยคนที่อยากมีเงินใช้หรืออยากลงทุนให้ได้ทำตามฝันมาหลายต่อหลายคนก็เลยเกิดความภูมิใจครับว่าเมืองไทยนี่มีสถานที่ดีๆคนเก่งๆไม่น้อยเลยนะครับอีกหนึ่งที่ที่ภูมิใจนำเสนอในวันนี้ก็คือมหาวิทยาลัยที่สวยที่สุดอันดับ2ของโลกมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายครับแต่ก่อนจะมาถึงที่นี่มิสเตอร์มันนี่ก็ทำการบ้านมาก่อนนะครับคุณผู้ชมทราบมาว่ามหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงเนี่ยมีอาจารย์รุ่นใหม่จำนวนมากเลยรบกวนให้อาจารย์นภัส ถิรวายามกุลอาจารย์ประจำสาขาวิชาธุรกิจการบินสำนักวิชาการจัดการถามหมู่คณาจารย์รุ่นใหม่เกี่ยวกับทัศนคติของการใช้และการออมเงินนั่นไงครับอาจารย์คนสวยรอผมอยู่แล้วไปอู้กำเมืองกับเธอหน่อยดีกว่าครับ สวัสดีเจ้า
สวัสดีเจ้ามิสเตอร์มันนี่
เป็นยังไงบ้างครับกับข้อมูลการใช้เงินของเพื่อนๆอาจารย์ที่มิสเตอร์มันนี่ฝากอาจารย์ให้ตะล่อมหามาให้นะครับ
อ๋อจะต้องบอกเลยเจ้าว่าเพื่อนๆเนี่ยสนใจกันนักขนาดเลยเจ้ามีฝากคำถามมามากมายและแต่ละคนก็อยากรู้เกี่ยวกับเรื่องของกองทุนรวมมากเลยเจ้า
เยี่ยมเลยครับอาจารย์สวยเก่งแล้วยังใจดีอีกนะครับเนี่ยว่าแต่การใช้เงินของอาจารย์ภาคเหนือเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
อ๋อจะบอกว่าจริงๆแล้วอาจารย์แม่ฟ้าหลวงนี่ก็จะเป็นอาจารย์รุ่นใหม่เนาะทุกคนก็เลยอยากจะ ใช้เงินก้อนแรกที่มีเนี่ยไปกับการซื้อรถยนต์เจ้า
ทำไมพี่ๆอาจารย์ถึงให้ความสำคัญกับเรื่องรถกันล่ะครับ
อ๋อจริงๆแล้วคือพูดถึงในต่างจังหวัดนะเจ้ามันก็บ่เหมือนกรุงเทพเนาะที่กรุงเทพก็จะมีรถไฟฟ้ามีรถเมล์มีการเดินทางที่สะดวกสบายแต่ว่าทางเหนือเนี่ยคือถ้าเราบ่มีรถยนต์ส่วนตัวเนี่ยเราจะไปไหนมาไหนก็จะค่อนข้างลำบากก็ถือว่าการมีรถยนต์ส่วนตัวเนี่ยก็จะถือว่าเป็นการเดินทางที่ค่อนข้างสะดวกแล้วก็ประหยัดเวลามากที่สุดเจ้า
อ๋ออย่างนี้นี่เองแล้วมีเงินออมกันบ้างไหมครับเนี่ย
เงินออมคือตอนนี้แทบเรียกว่าแทบจะบ่มีเลยเจ้าเพราะว่า เราจะใช้เงินส่วนใหญ่เนี่ยไปกับการใช้ซื้อของที่เป็นของที่เราต้องการอย่างเช่นการซื้อรถการผ่อนบ้านแล้วก็ใช้ในชีวิตประจำวันก็เรียกว่าแทบจะหมดแล้วอ่ะเจ้าเงินออมก็จะมีนิดๆหน่อยๆอาจจะฝากในธนาคารเนี่ยเจ้า
แบบนี้เรื่องการลงทุนต่อยอดเงินออมก็เป็นเรื่องไกลตัวเลยแหละสิครับ
แต่โจทย์ที่มิสเตอร์มันนี่เนี่ยให้อาจารย์เนี่ยได้ไปอู้ พูดคุยกับเพื่อนๆอาจารย์ตัวกันเกี่ยวกับกองทุนรวมเนี่ยนะเจ้า หลังจากได้พูดคุยเนี่ยได้คำถามมาเยอะแยะมากมายเลยเจ้าเลยวันนี้เนี่ยก็เลยรวบรวมคำถามจะมาถามนะเจ้า
ถ้างั้นอย่ารอช้าไปคุยกับกูรูมากความสามารถของเรา คุณประภา ปูรณโชติ ผู้บริหารบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนกันเลยดีกว่าครับ
เจ้าไปกันเลยเจ้า
สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีเจ้า
คุณประภาครับ อาจารย์ที่มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงหลายคน ฝากคำถามเกี่ยวกับเรื่องการใช้กองทุนรวมมาเพียบเลยล่ะครับคงต้องให้ช่วยไขข้อข้องใจให้ซะแล้ว
ค่ะยินดีค่ะอาจารย์
อย่างอื่นเลยเนี่ยก็อยากจะทราบนะเจ้าว่าอาจารย์ที่นี่เนาะคือเป็นอาจารย์รุ่นใหม่ แล้วก็ถือว่าเป็นอาจารย์ที่ยังจะเริ่มสร้างครอบครัวนะเจ้าก็เลยอยากจะคิดว่าการวางแผนการเงินเนี่ยเราจะเริ่มยังไงดีเจ้า
อันนี้คนทั่วไปนะคะก็จะคิดว่าคนรวยเท่านั้นนะคะที่จะต้องมีการวางแผนทางการเงินแต่ความจริงนะคะคนรวยก็คือ เขาจะวางแผนทางการเงินในปริมาณเงินที่มากกว่านะคะส่วนคนที่มีเงินน้อยเนี่ยนะคะก็วางแผนปริมาณเงินในจำนวนที่น้อยกว่านะคะแต่ในขณะเดียวกันนะคะถ้าเผื่อท่านคิดที่จะลงทุนเนี่ยนะคะควรจะลงทุนตั้งแต่อายุยังน้อยๆอยู่นะคะเพราะว่าจะได้มีระยะเวลาการที่จะเกิดมีหลักทรัพย์ที่ลงทุนมีการปรับเปลี่ยนราคาไปเนี่ยนะคะก็จะทำให้สามารถที่จะฟื้นกลับมาได้
แล้วยังตัวอาจารย์เนี่ยจะเริ่มวางแผนการเงินได้อย่างใดเจ้า
เราจะต้องมีรู้ว่าเราจะต้องมีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างเนี่ยนะคะจะต้องคิดเลยคิดเอาไว้ตั้งแต่ต้นเลยนะคะยิ่งถ้าวางแผนเร็วเท่าไหร่นะคะผลตอบแทนที่ท่านจะได้รับเนี่ยก็จะเร็วขึ้นเท่านั้นเลยนะคะ
แต่ว่าอยู่เจียงไฮ้เนาะคือเราสามารถที่จะเข้าถึงข้อมูลได้เหมือนอยู่กรุงเทพแล้วก็ประกอบกับภาระในเรื่องของค่าใช้จ่ายเนี่ยเราจะวางแผนจัดการอย่างใดดีเจ้า
ยิ่งอันนี้ยิ่งต้องอาศัยกองทุนรวมใหญ่เลยนะคะเพราะว่าท่านน่ะไม่ได้มีอาชีพทางด้านบริหารเงินโดยเฉพาะใช่ไหมคะท่านขาดข้อมูลขาดประสบการณ์นะคะรวมทั้งท่านไม่รู้อีกสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลานะคะท่านยิ่งต้องใช้เราใหญ่เลยท่านยิ่งควรจะลงทุนในกองทุนรวมมากขึ้นเท่านั้นเลยค่ะ
แต่กี้ได้อู้ถึงเหมือนกับที่เรียกว่ากองทุนรวมเนี่ยเจ้าแต่สำหรับตัวอาจารย์นี่คิดว่ากองทุนรวมเนี่ยเป็นสิ่งที่ค่อนข้างจะไกลตัวขนาดเลยก็เลยบอกว่า จะอธิบายในเรื่องของกองทุนรวมว่าอย่างใดดีเจ้าจะทำให้อาจารย์ได้เข้าใจง่ายๆอ่ะเจ้า
กองทุนรวมเนี่ยนะคะก็เป็นการระดมเงินทุนจากนักลงทุนหลายๆรายเนี่ยค่ะเข้ามารวมจัดตั้งเป็นกองทุนรวมนะคะแล้วก็มาจ้างทางบริษัทจัดการอย่างเช่นเราเนี่ยนะคะเป็นผู้บริหารเงินให้กับท่านทางเราก็จะมีทาง Fund Manager นะคะก็คือผู้จัดการกองทุนนะคะเป็นคนคอยดูแลเงินให้กับท่านนะคะในขณะเดียวกันเราก็จะมีหน่วยงานภาครัฐก็คือสำนักงานกลต.นะคะคอยดูแลกำกับให้เราทำตามกฎระเบียบที่กลต.ตั้งเอาไว้
เริ่มต้นวางแผนการเงินไม่ยากอย่างที่คิดใช่ไหมล่ะครับนี่แค่น้ำจิ้มนะครับคุณผู้ชมยังน่าสนใจขนาดนี้ช่วงหน้ามาฟังกันต่อดีกว่าว่าอาจารย์รุ่นใหม่มีอะไรสงสัยเพิ่มเติมอีกบ้างในเรื่องของการใช้กองทุนรวมอย่าเพิ่งหนี Mister Money ไปไหนนะครับพักครู่เดียวเดี๋ยวกลับมาเจอกันในรายการ Money for Fun ครับ กลับมาติดตามกันต่อในช่วงที่ 2 ของรายการ Money for Fun กับอาจารย์สาวรุ่นใหม่ที่อู้กำเมืองได้แสนจะไพเราะบอกตรงๆนะครับว่าชักจะติดใจภาคเหนือแล้วล่ะสิครับสาวก็สวยอากาศก็ดีธรรมชาติที่นี่ก็ยังสมบูรณ์แล้วยังมีอาหารพื้นเมืองอีกเพียบเอ้าฝันกลางวันอีกแล้วขออภัยครับ <laughs> มาฟังอาจารย์คุยกับกูรูของเรากันต่อเลยดีกว่าครับ
อย่างอาจารย์เนี่ยเนาะมีรายได้ที่ค่อนข้างตายตัวเนาะเจ้าก็เลยคิดว่ากองทุนรวมเนี่ยจะเหมาะกับอาจารย์อย่างใดอะเจ้า
อันนี้ก็นอกจากทางท่านจะลงทุนโดยที่ไม่ต้องเสียภาษีนะคะผลประโยชน์ เงินปันผลที่ท่านได้รับเนี่ยนะคะท่านจะสามารถที่จะไม่ต้องเสียภาษีนะคะในขณะเดียวกันทางการก็ได้มีกองทุนอีกประเภทหนึ่งอีก 2-3 ประเภทเนี่ยนะคะก็คือกองทุนรวม LTF กับ RMF เนี่ยค่ะซึ่งท่านพอลงทุนแล้วนะคะนอกจากจะได้รับผลตอบแทนแล้วนะคะยังจะได้สามารถนำไปหักภาษีได้อีกด้วยนะคะ
แล้วเราจะแบ่งเงินลงทุนเนี่ยเป็นอย่างใดดีเจ้าแล้วเราจะดูจากหลักเกณฑ์อย่างใดดีเจ้า
อันนี้ถ้าแบ่งเงินไปลงทุนเนี่ยนะคะก็น่าจะเผื่อเริ่มต้นแรกๆตอนแรกเนี่ยนะคะน่าจะประมาณสัก 10% ที่เงินของท่านมีอยู่
อาจารย์ทุกคนฝากมาถามเลยเจ้าว่าผลตอบแทนในเรื่องของกองทุนรวมเนี่ยมีความเสี่ยงอย่างใดแล้วก็แตกต่างกับการฝากเงินออมทรัพย์อย่างใดเจ้า
ไปลงทุนในกองทุนที่มีความเสี่ยงต่ำสุดนะคะก็เป็นพวกกองทุนตราสารทางการเงินนะคะซึ่งอันนี้จะท่านสามารถเปรียบเทียบผลตอบแทนกับเงินฝากที่ท่านได้รับได้เลยนะคะว่าเงินฝากท่านได้เท่าไหร่นะคะแต่ถ้าเผื่อลงทุนในพวกกองทุนตราสารหนี้ก็จะได้มากกว่าเท่านั้นนะคะแต่ถ้าเผื่อท่านมีความเคยชินแล้วนะคะก็สามารถที่จะลงทุนที่กองทุนที่มีความเสี่ยงเพิ่มขึ้นไปหน่อยนะคะอาจจะมองดูเอ๊ะถ้าเผื่อช่วงตลาดหุ้นท่านก็อาจจะเข้ามาลงทุนกองทุนผสมที่มีหุ้นด้วยนะคะซึ่งทำให้ผลตอบแทนท่านมากขึ้นด้วยเลยนะคะอันนี้อาจจะเผื่อมองผลตอบแทนในอดีตที่ผ่านมาถ้าย้อนไปสัก30 ปีเนี่ยนะคะผลตอบแทนจากการลงทุนที่ท่านนำเงินไปลงทุน ในตลาดหุ้นเนี่ยนะคะก็จะได้ประมาณอยู่ที่ปีละเฉลี่ย 14% นะคะแต่ถ้าเผื่อท่านไปลงทุนพวกหุ้นกู้เอกชนเนี่ยนะคะก็จะได้ประมาณ 8% นะคะแต่ถ้าเผื่อท่านฝากเงินเอาไว้เนี่ยนะคะท่านจะได้แค่ประมาณ 5% เท่านั้นนะคะ อย่างความเสี่ยงนี่นะคะตอนนี้สำนักงานกลต.ก็กำหนดให้มีความเสี่ยงอยู่8ระดับนะคะอาจจะระดับต่ำสุดก็คือทางด้านกองทุนทางด้านตราสารหนี้นะคะลงทุนพันธบัตรที่ว่าอายุไม่เกิน1ปีนะคะระดับที่2นะคะก็จะลงทุนพันธบัตรอาจจะมีทางด้านต่างประเทศด้วยนะคะสำหรับกองทุนที่3นี่ก็จะเป็นพันธบัตรที่อาจจะมีอายุมากขึ้นมาหน่อยใช่ไหมคะอาจจะเกิน1ปีนะคะกองทุนระดับที่4ก็น่าจะเป็นกองทุนที่เหมือนกับว่ามีของด้าน ลงทุนพวกหุ้นกู้เอกชนไปด้วยนะคะเพื่อจะเพิ่มความผลตอบแทนให้มากขึ้นแต่ความเสี่ยงทางด้าน credit risk ก็คือความเชื่อถือก็ต้องมีเพิ่มขึ้นด้วยนะคะความเสี่ยงระดับต่อไปก็จะเป็นกองทุนผสมนะคะก็จะมี กองทุนที่ลงทุนในตราสารหนี้แล้วก็บวกหุ้นด้วยนะคะ อีกระดับหนึ่งก็จะเป็นกองทุนที่เป็นหุ้นล้วนนะคะซึ่งอันนี้ก็จะกระจายความเสี่ยงอันนี้เริ่มเป็นความเสี่ยงสูงขึ้นมาแล้วค่ะแล้วก็จะมีกองทุนที่เป็น sector fund ใช่ไหมคะที่เป็นกลุ่มอุตสาหกรรมก็จะมีความเสี่ยงมากที่สุดนะคะนอกจากนั้นก็ความเสี่ยงสูงสุดก็คือเป็นกองทุนที่ลงในสินทรัพย์ทางเลือกก็อย่างเช่นพวกน้ำมันใช่ไหมคะหรือพวกทองคำซึ่งจะมีความเสี่ยงมากขึ้นไปอีกแล้วก็มีความสลับซับซ้อนมากยิ่งขึ้นนะคะ
อย่างตอนนี้เนาะตลาดหุ้นก็มีความผันผวนก็เลยบ่ฮู้ว่าจะเริ่มต้นลงทุนในกองทุนรวมตอนไหนดีและเราจะรู้ได้อย่างไรเจ้าว่าเราจะเริ่มต้นอย่างใดดีเจ้า
อย่างถ้าเผื่อท่านลงทุนความเสี่ยงที่ต่ำสุดก็พวกกองทุนตราสารหนี้ใช่ไหมคะความผันผวนของหุ้นก็จะไม่เกี่ยวเลยถูกไหมคะท่านก็ได้รับผลตอบแทนจากการลงทุนพันธบัตรรัฐบาลตั๋วเงินคงคลังหุ้นกู้เอกชนอย่างเงี้ยนะคะท่านจะไม่ได้รับความเสี่ยงเลยนะคะแต่ว่าถ้าเผื่อท่านกองลงในกองทุนรวมผสมนะคะซึ่งจะเป็นความเสี่ยงปานกลางกับกองทุนในหุ้นที่ลงทุนในหุ้นเนี่ยนะคะก็จะเป็นความเสี่ยงสูงท่านก็จะรับความผันผวนบ้างเช่นกันในขณะเดียวกันจะถามว่าเอ๊ะจะลงทุนเมื่อไหร่ดีซึ่งความจริงนะคะเราสามารถลงทุนได้ทุกเวลาเลยนะคะยิ่งถ้าเป็นการลงทุนสม่ำเสมอนะคะก็จะเป็นการกระจายต้นทุนออกไปด้วยนะคะต้นทุนก็จะเฉลี่ยกันลงไปนะคะค่ะ
อยากจะให้ช่วยเลือกกองทุนรวมเพื่อกำเจ้าเพราะว่าอย่างเพื่อนๆอาจารย์แล้วก็คนเจียงไฮ้เนี่ยก็อยากจะรู้ว่าจะมีวิธีการเลือกกองทุนรวมยังไงเจ้าเพื่อทำให้ช่วยการออมในอนาคตเจ้า
ค่ะก็ก่อนอื่นเนี่ยนะคะท่านก็จะต้องเข้าใจก่อนนะคะว่ากองทุนรวมมีกี่ประเภทอะไรบ้างนะคะจะได้รู้ว่ากองทุนตราสารหนี้ตราสารทุนกองทุนผสมมันเป็นยังไงความเสี่ยงอยู่ที่เท่าไหร่ท่านจะต้องรู้เลยนะคะว่าความเสี่ยงเป็นยังไงนะคะแล้วก็ต่อจากนั้นท่านจะต้องดูทราบถึงนโยบายการลงทุนของกองทุนด้วยว่านโยบายกองทุนนั้นเป็นอย่างไรบ้างนะคะนอกจากนี้นะคะท่านอาจจะต้องดูด้วยว่า ผลการดำเนินงานในอดีตของกองทุนนะคะว่าแต่ละกองทุนเนี่ยนะคะมีผลการดำเนินงานในอดีตที่ดีอย่างไรนะคะแล้วก็ค่อยมาเลือกอีกครั้งหนึ่งในขณะเดียวกันก็คำนึงถึงการระยะเวลาในการไถ่ถอนคืนด้วยในขณะเดียวกันก็ต้องสนใจ การบริการของบริษัทจัดการด้วยว่ามีการบริการเช่นไรนะคะ
ใช้กองทุนรวมช่วยออมได้เจ้าไม่ว่าจะเป็นคนที่ไหนมีเงินน้อยเงินมากก็สามารถที่จะใช้กองทุนรวมช่วยออมได้ขอบคุณจัดนักนะเจ้า
ค่ะยินดีนะคะที่ได้มาพูดเรื่องกองทุนรวมในวันนี้เนี่ยนะคะก็อยากจะมีเกร็ดเล็กๆน้อยๆนะคะฝากให้กับท่านนักลงทุนทุกท่านเนี่ยนะคะก็คือว่าทุกแผนทุกเป้าหมายชีวิตพิชิตได้ด้วยกองทุนรวมนะคะไม่ว่านักลงทุนจะเป็นภาคไหนภาคเหนือภาคกลางภาคใต้นะคะก็ยินดีเสมอเลยนะคะ ก็ยังไงก็อาจารย์พูดภาษาเหนือได้เพราะมากเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณกูรูใจดีของเรา คุณประภา ปูรณโชติ ผู้บริหารบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุน คำถามเยอะจริงๆด้วยนะครับอาจารย์
นี่จะต้องบอกว่าน้อยนะเจ้า ถ้าเกิดมานั่งรวมกันนักๆหลายคนนี่รับรองสนุกสนานกว่านี้ม่วนแต๊ๆเลยเจ้า
ดีจังครับ อย่าลืมไปขยายความให้เพื่อนๆคณาจารย์เข้าใจ เรื่องการใช้กองทุนรวมวางแผนการเงินด้วยนะครับอาจารย์
แน่นอนมิสเตอร์มันนี่ถ้าเกิดว่าอาจารย์ลืมเนี่ยจะต้องมีเพื่อนๆเข้ามาถามเยอะแยะแน่นอนเลยเจ้าจะต้องขอบคุณมิสเตอร์มันนี่นักๆเลยนะเจ้า
ยินดีขอรับ อย่างที่คุณประภาบอกไว้นะครับคุณผู้ชม ว่าทุกคนล้วนแล้วแต่สามารถวางแผนการเงินได้ โดยเฉพาะอาจารย์รุ่นใหม่ๆ อย่างอาจารย์ณภัทรและผองเพื่อน ยิ่งต้องลงทุนเลยครับ เพราะว่ายิ่งวางแผนเร็วยิ่งดี และถ้ากังวลเรื่องของความเสี่ยงแล้วก็ใช้วิธีลงทุนอย่างสม่ำเสมอได้ครับ โดยเลือกกองทุนรวมจากระดับความเสี่ยงที่ตัวเองรับได้ แต่ก็ต้องเข้าใจกองทุนรวม รู้นโยบาย รู้ค่าใช้จ่าย ศึกษาผลการดำเนินงานในอดีต รวมถึงระยะเวลาไถ่ถอนด้วยนะครับ เพราะกองทุนที่ให้ผลตอบแทนสูง อย่างกองทุนหุ้น ความเสี่ยงหรือความผันผวนก็มาก ตามผลตอบแทนนั่นแหละครับ เห็นไหมครับว่าจะคนภาคไหน อาชีพอะไร เงินเยอะเงินน้อย ก็ลงทุนได้มิสเตอร์มันนี่เลยอยากชวนคนไทยทุกคนมาใช้กองทุนรวมกันนะครับ